คลิปนี้นะครับผมสิพามาเบิ่งพ่อใหญ่หัวล้านนะครับผมมื้อนี้ไปซอยงานบวชเขาเจ้ามานะครับผมเขาเจ้าก็เลยให้ขี้โพนงัวมาตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อเออขี้โพนใหญ่เลยว่าสงสัยว่าล้างถ้วยนี่โอ้สงสัยขี้ล้างตั้งแต่หมู่บ้านจะว่าฮอดมื้อนี้พุ่นล่ะยังจะได้ใหญ่ปานนี้นะเออถ้าล้างคราวเดียวเขาเจ้าก็ให้ใหญ่ปานนี้เด้อืมก็ได้ขี้โพนงัวมาเราห้อยแล้วก็เฝ้าเมื่อบ้านทันทีแล้วแล้วแล้วคิดพอได้แล้วว่าโอ้มื้อนี้มันต้องทำจิ้มจุ่มว่าซั่นว่าหรือว่าสิอูเพียก็บ่จักบาดนี้เอออันดับแรกนะครับผมเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับผมเอาน้ำมันหนังหมูลงไปโอ้แถมน้ำมันแถมหนังมาพร้อมบ่เออเอาบักพริกลงไปนะครับพี่น้องเออ ใส่พริกลงไปคั่วให้มันเข้ากันบัดนี้จากนั้นก็ตามด้วยบักข้อเอาแห้งบ่นี่เออเอาบ่แม่นหรอกครับผมบ่แม่นข้อแห้งหรอกครับผมเอาปัจจุบันนี้นะครับผมเอาเพียนะครับผมโอ้ยเพียกับเพียแก่นะพี่น้องเอ้ยขมอำลำบ่แม่นขมอำลำมันขมปิดค่อยว่าเออขมปิดนี่แหละค่อยว่าเออเอาบัดที่นี้นะครับผมคั่วให้มันเข้ากันโคเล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 นะครับผมเท อ่าเครื่องปรุงใส่นะครับผมอ่าน้ำกอกน้ำปลาใส่เกลือใส่นะครับผมเพื่อความนัวนะครับผมจากนั้นนะครับผมเอากันน้ำกบแล้วก็ตะภาพบ่เออเอาเอากบนะครับผม ว่ามันมีแต่ภาพน้ำเอาลงไปต้มนะพี่น้องโอ้ยต้มซั่วกบบาดนี้จังคักบ่บาดนี้เออเอาบาดนี้กันเอาขี้โพนที่เหลือนะครับผมเออเอามาทำความสะอาดเพื่อจะเฮ็ดเป็นจิ้มจุ่มด้วยโอ้ยผู้ใดเอ้ยถึงกบถึงบาดนี้ถึงอันสบายนางมานี่เอาใส่กันมุนเอเล่บาดนี้โอ้ยเอาบาดนี้ก็สิเป็นอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอ่าข้าวโพดบ่เออแป้งข้าวโพดอัดอัดอัดแข็งนะครับผมเออใส่เข้าไปนำกันนะครับผมหรืออาจจะเป็นขนอกก้อนก็บ่จักแล้วนี่เออโอ้ยถึงพอส่วนมานี่เออถึงหลานมานี่กินนำกันมานี่เอา ถึงเวลาแล้วนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเออเอาแจกตะเกียบแจกถ้วยเพิ่นว่าเออน้ำซุปโอ้ย เอาต้มซั่วกบเพียเพิ่นว่าโอ้ยเออต้มต้มซั่วเพียพี่น้องต้มซั่วเพียเออโอ้ยกบยังกว่ากบเอ่ออูเพียกบบ่เออเอาอ่าถึงอันบัดนี้ก็ถึงอันข้าวโพดอัดแข็งน่ะกินเข้าไปนำกันโอ้ยเข้ากันอันผมปิดหรือว่าผมอำลำนะเออแซ่บดีได้นะครับผมเออสูตรนี้ได้การเว้ยเอออูเพียกบเพิ่นว่าเออโอ้สูตรใหม่ของพ่อใหญ่หัวล้าน